ครับสวัสดีครับ ย้อนหลังไปนิดหนึ่งนะครับ ผมมาเป็นนายสิบได้อย่างไร เนาะ ในห้วงนั้นนะครับที่บุคคลที่มีความรู้ หรือเพื่อนที่ฝึกร่วมกันนะครับเขาส่งมาฝึก คนก็ได้ไปเรียนนักเรียนนายสิบแต่พวกที่อยู่ที่นี่ อยู่กองร้อยต่างๆหรือฝึกร่วมกับพวกกลุ่มที่เขาส่งมาเป็นนักเรียนนายสิบ นะครับ พวกผม พวกที่อยู่มท3นี่มีความรู้มท3นี่ก็สามารถไปเป็นนายสิบได้ ส่วนผมจบป.7 นะครับสาเหตุ ผมว่าเกิดขึ้นกับสิ่งที่ผมทำกับคนคนหนึ่งนั่นก็คือคุณนายแดง ในห้วงที่ผม หลังจากฝึกแล้วขึ้นกองร้อย เครื่องยิงหนักเนี่ย ผู้กองสิมศรีอุทาพร้อมคุณนายแดง ที่เป็นคน คุณนายแดงนี่เขาจะมีร้านขายของ เป็นสวัสดิการของทหาร นะครับแกก็จะซื้อพวกอาหารพวกขนมนะครับ พวกที่ อาหารตามสั่งนั่นแหละนะครับแล้วก็มีขนมมีอะไรนะครับ ซึ่งอยู่ที่นั่นนะครับผมจะมาช่วยงานคุณนายแดงนี่ตลอด ซึ่งไม่ใช่หน้าที่ผมแต่ผมอยู่ที่นั่นไม่มีอะไรผมก็มาล้างถ้วยล้างจาน นะครับขนมขายหมดผมก็ได้กิน เนาะซึ่งผม อยู่บ้านก็ เป็นนิสัยที่ผมอยากจะทำของพวกนี้อยู่แล้วนะครับการช่วยเหลือผู้อื่นนะ ผมก็ทำ ในห้องที่ผมกลับบ้านมานะครับผมก็ เป็นฤดูกาลที่มันฤดูกาลฝนหน้าฝนมันก็จะมีพวกเห็ดพวกหน่อไม้พวกอะไรเนี่ย ผมกลับมาคุณนายแดงว่าอย่าลืมหาเห็ดมากินเด้อล่ะอะไรเด้อหาหน่อไม้มากินเด้อผมก็เอาไปครับ เพราะว่าบ้านผมเนี่ยมันมีหน่อไม้มีเห็ดมีอะไรหน่อหวายนะครับเอาไปให้แกแกก็ดีใจ คุณนายแดงแกเป็นคนอีสานอยู่บ้านไผ่เมืองพลนี่เองครับตอนนี้เสียชีวิตแล้วตามที่ผมสืบดู เสียชีวิตแล้วแต่ผู้กองสิมชูทายังมีชีวิตอยู่ ในเวลานี้นะครับ ด้วยที่ผมทำกับผู้หญิงคนหนึ่ง ทีนี้ก่อนจะปลด นะครับมันก็มีการเขาส่งให้ไปสอบ นะครับ ส่งให้ไปสอบก็หนึ่งในนั้นมีผมแล้วก็เพื่อนๆนะครับไปสอบพลขับอยู่ที่ท่าเรือเกียรติกายกรุงเทพ เนาะช่วงก่อนไปฝึกเนี่ย ไปสอบเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยก่อนเป็นทหารเกณฑ์ก่อนจะออกสนามผมก็ขับรถนะครับไม่เป็นเลยครับ ขับรถไม่เป็นเลยก็มาฝึกเอาอยู่ที่ทหารนี่แหละผมไปเป็นทหารอยู่โรงรถ นะล้างรถเช็ดรถอุ่นเครื่องรถขับรถไปส่งข้าวกองการ นะครับแต่ความชำนาญก็ไม่เท่าไหร่ นะยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับผม ปรากฏว่าไปสอบ อยู่ที่ท่าเรือเกียรติกายนะครับสอบเดินหน้าถอยหลังนี่แหละเขาเรียกว่าขนส่งอยู่ที่นั่น ขนส่งทหารนะครับ ปรากฏว่าไปสอบ เพื่อนสอบได้หมดทุกคนครับไปด้วยกัน4 คนผมสอบไม่ได้ โอ้ผมเสียใจมากเลย นะ ทำยังไงเนาะ คือคิดว่าสอบครั้งเดียวก็ คงมาสอบอีกไม่ได้ว่าดวงชะตาของเรานี่เราก็อยากจะเป็น เจ้าเป็นนายเจ้าคนนายคนเนาะเรายังไงเราก็มาทางนี้อยู่แล้ว นะบางคนนี่หลาบจำนะครับไม่เอาเลยให้นายสิบก็ไม่เอานะครับ เพราะว่าอยู่ที่บ้านเขาสบายกว่าแต่ผมนี่ครอบครัวที่ยากจน นะครับเรียนจบก็แค่ป.7 ก็อยากจะมีโอกาสได้เป็นเจ้า เป็นนายนะครับก็อยากเป็น ทีนี้กลับมาเนี่ยคุณนายแดงนี่ด่าผมชิบหายเลย เนาะมึงวาสนามึงเนาะกูสาให้มึงคนอยากจะไปตั้งหลายคนกูไม่เลือกกูเลือกเอามึงไป เอ้ากูจะให้ บอกผู้กองเอาให้น้ำมันมึง20 ลิตรเนี่ยถัง20 ลิตรเนี่ยเอาใส่รถจี๊ปไปฝึก ปรากฏว่านะครับผมไปฝึกอยู่ที่นั่นนะครับปากหลักเหมือนกันเลยกับที่อยู่ท่าเรือเกียรติกายนะครับที่เขาสอบ พลขับ นะครับผมก็ไป ขับ แกบอกว่าถ้าน้ำมันไม่หมด20 ลิตรมึงอย่าลงมาโอ้โหผมไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยครับ ขับแบบเอามือหมุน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 ทีนี้เข้าเข้าออกออกได้สบายเลยคล่องเลยครับผม ในที่สุด สอบรอบที่สองผมไป ผมก็ไปสอบ มันจะเป็นดวงวาสนาอะไรไม่รู้ <coughs> ผมเข้าไปผมสอบเลยครับหมายเลขหนึ่งเข้าไปสอบได้เลยผ่านเลย นะ ช่วงที่ผมสอบอยู่นั้น คนที่คุมสอบเป็น ผู้หมวด เกษียณแล้วครับแก่ๆนะครับนั่งกินกาแฟอยู่แกนั่งกินกาแฟยังไม่หมดแก้วผมสอบได้แล้วเอ้า มึง ผ่านแล้วเหรอผ่านแล้วครับว่าผมสอบเรียบร้อยเฮ้ยมีคนบอกมึงหรือเปล่าไม่มีผมมาคนเดียวครับว่า ผมก็โมโหเลยเอ้าใครจะมาบอกแกว่าสอบใหม่ผมไม่สอบแล้วครับ ผมสอบผ่านแล้วแกมัวแต่กินกาแฟอยู่ผม เสร็จเรียบร้อยนะครับแกก็ไล่ผมลงเลยเอา ลงลงลง เขาก็สอบขึ้นสอบเสร็จทีนี้ก็สอบเส้นทางครับไปเลย เขาอยากจะทดสอบผมหรือยังไงไม่รู้ ถึงทางโค้งนี่เขาบอกจอดจอดไม่ได้นะครับต้องห่างโค้ง30 เมตร หรือ50 เมตรนะครับผมไม่จอดผมก็ไปเลยขึ้นสะพานแกบอกว่าจอดจอดคุณจะลงไปเยี่ยวไม่จอดครับบนสะพานมันผิด ผมก็โอ้ เขาลองนะครับเขาลองเขาทดสอบหรืออะไรไม่รู้ครับผม พอมาถึงนะครับ ทุกคนสอบผ่านนะครับทุกคนสอบผ่านหมด แต่ผมนี่ไม่รู้ว่าผมผ่านไม่ผ่านเขาไม่บอกเลย เขาก็มีหนังสือนะครับ ใส่ซองให้ยื่นใส่ซองให้ไปทุกคนกลับบ้าน นะผมก็โอ้ยนอนคิดอยู่กลับมาขี่รถมานี่ กูได้ไหมเนาะกูสอบผ่านไหมเนาะ มาถึงกองร้อยครับ คุณนายแดงเอามาเปิด ซองนั้นดู โอ้ยแกดีใจแทนผมบักจอยเอ้ยแต่ก่อนเขาเรียกผมบักจอยผมจอย ผมจอยผอมนะครับ มึงได้เป็นเจ้าคนนายคนแล้วบาดนี้ มึงได้เป็นแล้ว มึงได้เป็นแล้ว มึงสอบได้แล้ว ดีใจแกดีใจนะครับ ดีใจผมแกรักผมเหมือนลูกคนหนึ่ง เนาะผมก็ดีใจครับ ทีนี้เขาแต่ต้องรอการบรรจุ นะครับ ซึ่งต้องรออีกเป็นปีนะครับ เป็นปี นะครับ ก็พากันกลับไป ผมกลับมาที่บ้าน นะครับ นี่คือมีการปลดแล้วก่อนปลดนะครับ ห่วงที่จะปลดเนี่ยเป็นห่วงที่ทหารเนี่ยอยากจะกลับบ้านมากๆเลยครับ ตื่นขึ้นตี 3ตี 4เนี่ยมาขันไก่เลย กระ กระ คืออยากให้มันสว่างเร็วๆนับวันถอยหลังเลยครับ เมื่อถึงเวลาแล้วเขาก็เอาเสื้อผ้าที่เราเอาไปตั้งทีแรกนะครับกางเกงยีน นะครับ เสื้อผ้าพลเรือนเขาให้นะครับ เอามาให้ใส่ โอ้ยตั้งแต่เข้าไป3 เดือนนะครับ เขาไม่ให้เลยนะครับ กางเกงนะเพราะกลัวพวกเราไปเที่ยวไปหนีไปเที่ยว เขาเอาคืนให้แล้วก็ แยกย้ายกันกลับบ้านครับผม ในที่สุดผมก็มารออยู่ที่บ้านนะครับมาถึงบ้านมาบอกพ่อบอกแม่ นะครับพ่อแม่ก็ดีใจสู่ขวัญให้นะครับ ผมบอกว่าผม ไปเป็นทหารครั้งนี้ไปสอบเป็นนายสิบได้ พ่อแม่นี่ แกก็ฟังไปงั้นแหละเอ้ามึงจะเป็นนายสิบได้ยังไง ประมาณนี้ จบแค่ป.7 มีความรู้แค่นี้มึงจะเป็นนายสิบได้ยังไง เพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ย5-6 คนนี้ไม่ได้สักคนมีผมได้คนเดียว นะครับ ในที่สุด ผมบอกพ่อแม่พ่อแม่ก็ไม่เชื่ออ่ะไม่เป็นไร ก็รอการรอนี่เกือบปี ผมก็เอ๊ะทำไมไม่เรียกสักที เนาะ อยู่มาวันหนึ่งมีหนังสือให้ผมไปรายงานตัวที่จังหวัดนครพนม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามตอนต่อไปครับผม